ประการแรกเลยก็โควิดนั่นแหละ เชื่อว่ามันไม่ไปหรอก นะคะคือตอนนี้มันก็อาจจะผ่อนคลายอ่ะแล้วเราก็จะเห็นการปรับตัวของโควิดเหมือนกัน <laughs> นะคะดังนั้นเนี่ยความท้าทายประการแรกเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องการสาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะต้องเข้มข้น เรื่องการบริการสาธารณสุขการดูแลกันนะคะการป้องกันโรคนะคะการอยู่ในวิถีชีวิตแบบวิถีใหม่อะเรื่อง อาจจะมี การกักตัวนะคะการดูแลเรื่องการฉีดวัคซีนพี่น้องประชาชนให้ครบอะไรอย่างเงี้ยประสานงานกับหน่วยที่เกี่ยวข้องนะคะเรื่องเหล่านี้ยังไงยังไงก็ต้องเป็นความท้าทายของท้องถิ่นอยู่ดีประเด็นที่สองความท้าทายก็คือมิติทางเศรษฐกิจ คือ เราก็ต้องยอมรับว่า พอเกิด pandemic การระบาดขนาดใหญ่อย่างเงี้ยตั้งแต่เศรษฐกิจโลกจนกระทั่งเศรษฐกิจของประเทศไทยเองเนี่ย ฝืดแน่นอนนะคะตอนนี้เราก็เริ่มเห็นราคาสินค้าที่แพงขึ้น อย่างชัดเจนใช่ไหม business หรือว่าอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยมันจะกระทบไปที่ท้องถิ่นในหลายมิติ ในมิติแรก รายได้ของท้องถิ่นเนี่ยก็จะลดหายไปด้วย ใช่ปะรายได้ของท้องถิ่นขึ้นอยู่กับแวตบ้างภาษีที่ดินภาษีอะไรหลายๆตัวที่เป็น share tax ก็จะไม่ได้อันที่สองด้วยเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็คือประเด็นที่เราคุยกันก็คือ ธุรกิจอาจจะมีการเลิกจ้างคนก็อาจจะประหยัดโดยการกลับบ้านไปอยู่ที่บ้านเนี่ย มันก็เป็นความท้าทายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะว่าคุณจะ พลิกฟื้นโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของ การจ้างงานในพื้นที่ได้บ้างหรือเปล่า นะคะซึ่งงานนี้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่งานถนัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านมาไม่ค่อยทำมิติเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจรากหญ้าเท่าไหร่แต่อาจารย์คิดว่าสุดท้ายเนี่ยด้วยความท้าทายเนี่ยอาจจะต้องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยกลับมา พิจารณามุมมองนี้ให้มากขึ้นนะคะประเด็นที่3นะคะที่อาจารย์จะพูดว่าเป็นความท้าทายก็คือความเหลื่อมล้ำนะคะในอดีตเนี่ยเราก็มีความเหลื่อมล้ำกันอยู่แล้วปัญหาสังคมผู้สูงอายุวันนี้เนี่ยเวลาถามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดเนี่ยมีผู้สูงอายุไม่เคยน้อยกว่า 20% ของประชากรในพื้นที่เลยเมื่อก่อนเนี่ยเรายังเห็น 12% 14% วันนี้เราเห็นแบบ 20% น่ะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาหรือ การจัดบริการสำหรับผู้สูงอายุนะคะผู้ด้อยโอกาสในสังคม นะคะคือพูดง่ายๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องทำด้วยเลนส์ละเอียด คือจะทำแบบเหมาโหล อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีข้อจำกัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจอความท้าทายในเชิงประชากรแบบนี้อาจจะต้องคอยติดตามดู ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเชิงประชากรของตัวเองยังไงบ้างนะคะ ในกรุงเทพอาจจะไม่รู้สึกมากแต่ต่างจังหวัดเนี่ยคงต้องคิดเรื่อง Smart City คือเมืองอัจฉริยะ นั่นซึ่งนำไปสู่เรื่องของการที่จำเป็นจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐาน เทคโนโลยีที่จะรองรับ ความเป็นเมืองอัจฉริยะ นะคะคือวันนี้ถ้าเรามีโรคระบาดกันอย่างนี้กันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีพื้นฐานอินเทอร์เน็ตนะคะการติดต่อสื่อสารอะไรที่ ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศได้มันก็ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นยกตัวอย่างอย่างปัจจุบันเนี่ย เวลาเราจัดการเรียนการสอนออนไลน์ มันเห็นความแตกต่างเด็กที่มันมีอุปกรณ์มันก็สามารถจะเรียนได้ง่ายใช่ไหมแต่อยู่ท้องถิ่นเน็ตก็ไม่มีใช่ไหมคะแล้วบ้านช่องก็อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยกับระบบอินเทอร์เน็ตเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นความท้าทายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะที่ต้องปรับ ไอ้คำว่า Smart City ของอาจารย์ไม่ได้หมายถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีอย่างเดียวอะปรับวิธีคิดของคนด้วยอะรวมๆแล้วอาจารย์คิดว่าใครที่จะมารับภาระดูแลเมืองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยภาระหนัก นะคะเพราะว่า ในขณะที่พูดถึงภาระอะไรเยอะแยะ การนโยบายการกระจายอำนาจไม่เคลื่อนเลย ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้ ความอิสระมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคือข้อเท็จจริงของคนที่จะเข้าไปบริหารท้องถิ่นมันดูมีความหวังนะมันรู้ว่าคุณสามารถจะทำอะไรให้พื้นที่ได้ทำอะไรให้บ้านเกิดได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีภาระมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนโยบายกระจายอำนาจ ของรัฐบาลโดยตรงเลยใช่ไหมคือตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับ 2540 ที่เราเกิด กระแสของการกระจายอำนาจมีการแก้กฎหมายนะคะแล้วก็มีการถ่ายโอนภารกิจดูเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณตอนนี้มันเกิน 20 ปีมาแล้วอะกระบวนการกระจายอำนาจมันกลับไม่ก้าวหน้าขึ้น มันค่อนข้างจะหยุดอยู่กับที่อะบางคนไปไกลจนว่า มันถอยหลังลงด้วย ดังนั้นเนี่ยก็อยากเห็นการเสริมศักยภาพโดยแบ่งออกเป็นสักสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือนโยบายกระจายอำนาจโดยรวมอันนี้ต้องเรียกร้องกับรัฐบาล นะคะว่ารัฐบาลควรจะมีนโยบายเกี่ยวเรื่องของการกระจายอำนาจการให้ อิสระกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เพิ่มมากขึ้นเรื่องการตรวจสอบนะคะการใช้เงินต่างๆอะไรเงี้ย คือวันนี้เวลาฝ่ายตรวจสอบเนี่ยเขาตรวจสอบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะบอกอ้าวไหนระเบียบให้จ่ายอยู่ที่ไหน คุณนึกออกไหมก็ต้องไปถามอ้าวกรมไม่เห็นออกระเบียบมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ออกระเบียบของตัวเองไม่ได้อันนี้คือในความหมายของอาจารย์คือความเป็นอิสระ นะคะมันทำยังไงให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีอิสระในเชิงระบบประเด็นที่อาจารย์คิดว่ามันเกี่ยวข้องกับนโยบายกระจายอำนาจนะคะก็คือเรื่องของการเปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีความเป็นพิเศษมากยิ่งขึ้น วันนี้เราเหมือนกับท้องถิ่นเสื้อโหล เทศบาลเหมือนกันหมด อบต.เหมือนกันหมด อบจ.เหมือนกันหมดใช่ไหมคะอาจจะบอกว่ามีกรุงเทพมหานครหรือเมืองพัทยาเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษแต่ลงไปดูรายละเอียดลึกๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่หรือลักษณะพิเศษ ในขณะที่เมืองพัทยาเป็นเมืองชายทะเลแต่ปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะพื้นที่ เมืองพัทยาก็ดูแลทั้งหมดไม่ได้นะคะต้องเข้ามาติดต่อเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆดังนั้นเนี่ยอยากจะเห็นนโยบายการกระจายอำนาจเปิดโอกาสให้มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเพิ่มมากขึ้น หัวใจสำคัญเนี่ยจันคิดว่า ก็ต้องเป็น smart local government แล้วอะ ต้องเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ชาญฉลาดแต่ชาญฉลาดในความหมายของอาจารย์ไม่ได้หมายความว่ามีเครื่องคอมพิวเตอร์มากขึ้น นะคะแต่ว่าทำงานอย่างชาญฉลาดทั้งในแง่ของการกำหนดนโยบายในแง่ของการมีฐานข้อมูล วันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจารย์ทำงานอาจารย์รู้ว่าปัญหาเรื่องฐานข้อมูล นะคะอาจจะไม่ได้มีการเก็บไว้ชัดเจนนะคะเพราะว่า ฐานประชากรอาจจะแบบอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งอบต.ก็ไม่ได้ทำเรื่องทะเบียนเองใช่ไหมคะจะผ่านกระทรวงมหาดไทยฉะนั้นเนี่ยอยากเห็น เสริมศักยภาพท้องถิ่นในเรื่องของการใช้ข้อมูลในการตัดสินใจให้มาก นะคะแล้วมันจะทำให้การทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น เราต้องยอมรับ ความโดดเด่นของกรุงเทพเพราะว่าเขาเป็นเมืองหลวง ใช่ไหมคะโดย ศักดิ์ศรีของความเป็นเมืองหลวงอ่ะมันมีความสำคัญขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นเมืองที่ได้รับการพัฒนามาจนกระทั่งมันโตแบบ โตเดี่ยวอะนะคะครอบคลุมอิทธิพลต่อการพัฒนาเมืองทั้งประเทศดังนั้นเนี่ยคนก็เลยรู้สึกว่า อะไรนะกรุงเทพคือประเทศไทยประเทศไทยคือกรุงเทพซึ่งวันนี้มันก็ยังเป็นอยู่นะคะ ส่วนเมืองพัทยาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันพิเศษเพราะว่าเราเริ่มพัทยา ด้วยการเราทดลองระบบที่เรียกว่า City Manager ระบบผู้จัดการก็เลยจำเป็นต้องออกพระราชบัญญัติบริหารเมืองพัทยาขึ้นมาโดยเฉพาะแต่อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะพอลองไปดูอำนาจหน้าที่ที่สามารถจะแก้ปัญหาของเมืองได้จริงๆเนี่ยมันไม่มาก มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเทศบาลคือมันเป็นเทศบาลที่ สามารถจะขอเงินงบประมาณได้มากเพราะขอตรง นะแต่อย่างอื่นน่ะไม่ได้มีความเป็นพิเศษเลยนะคะในส่วนของอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์คิดว่า ในฐานะคนที่สอนเรื่องเมืองอ่ะคือวันนี้เราเวลาเราพูดถึง เทศบาลก็ดีอบต.ก็ดีเนี่ยเราพูดมันในแง่ของการปกครองอ่ะแต่เราไม่ได้มองมันในแง่ของสภาพพื้นที่จริง เมืองมันเกิดขึ้นตลอดเวลา นะคะอาจจะเป็นอบต.ก็ได้แต่มีความเป็นเมืองเพราะเมืองขนาดเล็กในหลายๆประเทศเนี่ยประชากรแบบ 2,000 นี่ก็เป็นเมืองแล้วนะ แต่มันอาจจะมีการแตกต่างระหว่างเมืองขนาดใหญ่ ซึ่งเมืองพัทยากรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะได้ชื่อว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นถ้าเทียบชั้นเนี่ยก็อาจจะไปอยู่กับเทศบาลนคร นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีเทศบาลนครอยู่ประมาณ30แห่ง นะนครภูเก็ตอย่างเงี้ยเทียบชั้นพัทยาได้อยู่แล้วนะคะแล้วจำเป็นที่จะต้องมีการมองเทศบาลนครภูเก็ตด้วยสายตาใหม่ นะคะ เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาหลายๆอย่างนะคะนครเชียงใหม่ นครเชียงราย นะคะนครราชสีมาฉะนั้นเนี่ยพอเทศบาลไหนที่มีการยกฐานะเป็นระดับเทศบาลนครเนี่ยเจนก็ถือว่าเข้าข่ายเป็นเมืองที่อาจจะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องของความ อะไรอะยืดหยุ่นตำแหน่งแห่งหนในการพัฒนาแล้วออกแบบ การบริหารจัดการเมืองให้มันสอดรับกับศักยภาพไม่งั้นเราลดทอนศักยภาพของเมืองขนาดใหญ่เหล่านี้ กรุงเทพมหานครนี้ไม่ยกเป็นตัวแบบอยู่แล้ว นะคะอาจารย์คิดว่ามันยากนะที่จะยกโมเดลอาจารย์อาจจะเป็นเรื่องๆได้อย่างเช่นขอนแก่นเนี่ยนะคะก็เป็นโมเดลหนึ่งที่ คนแวะเวียนไปศึกษาดูงานเยอะ อย่างเช่นอันแรกเลยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเวลาพูดถึงประชาธิปไตยท้องถิ่นกินได้เนี่ย ที่นครขอนแก่นเนี่ย มีโครงการหนึ่งโครงการเขาชื่อว่าสภาเมืองขอนแก่น เมื่อไหร่ก็ตามที่ขอนแก่นเขามีปัญหาหรือประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากนายกเทศมนตรีจะไม่ตัดสินใจเอง นะจะเปิดเป็นเวทีแล้วก็เอาภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มาแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหมือนตั้งเป็นสภาเมืองเลย ขอนแก่นก็เลยค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักนะคะ ซึ่งท่านอดีตนายกที่ทำเนี่ยออกไปแล้วแต่ท่านนายกที่อยู่ในสมัยเนี่ยท่านก็ยังดำเนินอยู่เรื่องนี้ ในขณะเดียวกันขอนแก่นก็มีเรื่องขอนแก่นโมเดล นะคะที่เป็นที่รู้จักกันเกี่ยวเรื่องของการร่วมมือกับภาคเอกชนนะคะทำเรื่องรถไฟฟ้า นะคะก็เป็นขอนแก่นโมเดลได้ที่ขอนแก่นมันมีความพร้อมเรื่องการมีมหาวิทยาลัยด้วย นะคะ ที่มหาลัยขอนแก่นก็เลยตอบโจทย์ ของเทศบาลตอบโจทย์ของการพัฒนาได้ดีอาจารย์ว่าเมืองหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าน่าสนใจแล้วดูเป็นดาวรุ่งของการพัฒนาก็คงจะเป็นเทศบาลนครขอนแก่น ถ้าให้ดูแบบเมืองแบบ สบายๆ slow city หน่อยอาจารย์ก็ชอบที่เทศบาลนครเชียงราย นะคะเชียงรายรู้อยู่แล้วว่าเขาประกาศตัวชัดเจนว่าเขาจะไม่เติบโตตามแบบเชียงใหม่เขาก็จะพยายามพัฒนาแบบ ช้าทำแบบดูแลสังคมผู้สูงอายุให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษา ให้ความสำคัญกับศิลปะวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์คิดว่าโมเดล อย่างนี้ก็น่าสนใจเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ย ก็น่าสนใจนะคะเป็นเมืองขนาดใหญ่ นะคะปัญหาก็มากอยู่แต่ขณะเดียวกันก็ประสบความสำเร็จในการพัฒนาหลายอย่างเลยอย่างเช่นการได้รับการเป็น เมืองแห่งนครแห่งอาหารของยูเนสโกนะคะตามCreative City นะคะอาจารย์ว่า ท้องถิ่นมันหลากหลายอะคือให้อาจารย์ยกโมเดลใดโมเดลหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็ยากเหมือนกันแต่เนี้ยเหมือนอย่างที่เล่าให้ฟังอะค่ะว่าแต่ละเมืองเนี่ย ถ้าสามารถจะ วาง position ของเมืองได้ว่าตัวเองจะเป็นเมืองยังไงอย่างขอนแก่นเนี่ยเขาวางอยู่แล้วเขาเป็น center ใช่ไหมคะของการพัฒนาเศรษฐกิจ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ mobility การเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนเนี่ยคือวิสัยทัศน์แล้วก็วาง position ของตัว ว่าตัวเองจะเป็นอะไรแล้วมันก็จะชัดเจนในแง่ของการทำยุทธศาสตร์การทำเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จ นะคะวันนี้เราถามกรุงเทพมหานครคุณวางยุทธศาสตร์คุณเป็นอะไร ไม่ใช่ไม่มีนะ ปัญหาของประเทศไทยเราก็คือเราไม่ได้วางยุทธศาสตร์ไม่ได้ ปัญหาก็คือเราไม่สามารถจะขับเคลื่อนให้ได้ตามยุทธศาสตร์ เพราะว่ามันอาจจะไม่ชัดเจนมากนะหลายๆเมืองที่อยู่นอกกรุงเทพเนี่ยก็พยายามที่จะเปิดเมืองรับแนวคิดการพัฒนาใหม่ๆ อาจารย์คิดว่าถ้าเราไปด้วยกระแสแบบนี้ เด็กที่เกิดมาในต่างจังหวัดไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้ามาที่กรุงเทพมหานครหรอก คุณอยู่ที่บ้านเกิดของคุณ แล้วคุณสามารถที่จะ มีการศึกษาที่ดี มีระบบสาธารณสุขที่ดี มีโอกาสในการทำงานที่บ้านคุณ มันจะช่วยลดปัญหาของกรุงเทพมหานครไปด้วย นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงในแง่มุมของนักพัฒนาเมือง อยากเห็นการกระจายความเจริญของเมือง อยากเห็นความเป็นอิสระของการออกแบบของเมือง โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเทศบาลเสื้อโหล นะคะนี่ก็อาจจะเป็นความฝันของอาจารย์ไม่รู้ก่อนเกษียณจะได้เห็นหรือเปล่า